สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่เขาเห็นในตัวคุณ แต่ไม่เคยยอมรับตรงๆ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ โอ้โห King of Swords ใบแรกเลย Oh my god นะครับ เพิ่งเจอ พี่ไพ่นี่แปลกนะ บางทีเพิ่งเจอแล้วเราคิดในใจจะได้เจอกันอีกไหม แล้วก็มาหา หืม เดี๋ยวเราก็ หืม <laughs> Five of Cups นะคะ The Magician โอเค โอ้ The Empress พลังงานน่ารัก โอเค <laughs> ถึงกับต้องแบบสูดลมหายใจลึกๆสักนิดนึง อารมณ์เหมือนตัวเองกำลังจะโดนเลยนะ คุณมีความดุนะ มีความดุ มีความเด็ดขาด แต่แต่ดุของคุณเนี่ยไม่ได้ดุแบบว่ากินหัวคนอื่นนะ ไม่ได้ดุแบบอาละวาดเอาแต่ใจ แต่ความดุมันเป็นความเข้มอ่ะ มันมาจากวินัย คือถ้าเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ย โปรแกรมลูกนี่คือเป็น step เลยนะ ชีวิตจะต้องทำอะไรบ้างอะ ไม่ได้หมายความว่าไปบงการชีวิตเขานะ แต่ขั้นตอนอะไรที่เขาควรทำได้ในแต่ละช่วงวัยอะค่ะ คุณจะแบบจัดวินัยเขาตั้งแต่เล็กเลยอะ ตั้งแต่พอที่จะทำอะไรได้สักอย่างคือวินัยต้องมาก่อน เข้มแข็งมากๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นแก่นของชีวิตคุณ เป็นการที่คุณสู้รบตบมือผ่านทุกอุปสรรคมาได้เนี่ย มาจากวินัย แก่นหนึ่งนะ สติปัญญา สติปัญญาของคุณเนี่ย ไม่รู้คุณจะรู้ตัวไหมนะ แต่จากที่คนอื่นเขาเขามองอะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้ ชอบแสวงหาความรู้ เป็นคนที่รู้อะไรมากกว่า คืออาจจะดูเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้เนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความรู้ มีหลักการ รู้เยอะอะ รู้เยอะ รู้กว้างด้วย รู้หลากหลาย รู้อะไรหลายอย่าง แล้วความทะเยอทะยานในตัวคุณอะสูงปี๊ดเลย ทะเยอทะยาน ในความรู้สึกจากหน้าพี่ไพ่เนี่ย เราคิดว่ามันเป็นฉันทะนะ มันไม่ได้เป็น มัน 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 มันเหมือนมันมาจากความที่คุณรักอะไรสักอย่างแล้วคุณอยากทำมันให้ดีที่สุดอะ จะเป็นพ่อเป็นแม่คนก็จะเป็นให้ดีที่สุด ศึกษาหาความรู้เลี้ยงลูกยังไง กินยังไง เล่นกับเขายังไง ทำอะไรแบบไหนเนี่ย คุณจะ ทำอย่าง ตั้งใจ ทำแบบ standard ของคุณจะสูงจริงๆอะไม่ว่าจะลงมือในเรื่องในเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็จะไม่หยุดพัฒนาด้วยนะ ไม่ใช่ว่า อ๋อ ทำได้ประมาณนี้หยุดขี้เกียจไม่ไปต่ออะไรเงี้ย ไม่มีนะ limit ของคุณเนี่ย เรียกได้ว่าทะลุทุกขีดจำกัด ทะลุจักรวาลไปเลย <laughs> ใช้คำนี้ก็ได้ไหม ทะลุจักรวาลไปเลย บางทีก็ อาจจะดูเหมือนกดดันตัวเองไปไหม แต่ในความรู้สึกของคุณอะเราคิดว่าคุณคุณแค่พยายามแบบ อยากทำมันให้ดีที่สุดอะ เท่านั้นเอง ไม่ได้อยากอวดดีอวดเก่งแต่ประการใดหรือว่า ไม่ได้มีความรู้สึกอยากแข่งขันอะไรกับใครหรอก เพียงแต่เหมือน รู้ศักยภาพของตัวเองว่า เราทำได้นี่หว่า เราทำได้อีก ก็เลยใส่มันเข้าไปในตัวเองให้เยอะขึ้นนะ เหมือนควบคุมอะไรก็ไม่ได้อะแต่อย่างน้อยพอที่จะควบคุมอะไรตัวเองได้บ้าง ก็เลยแบบค่อนข้างเข้มงวด กับตัวเองสักนิดนึง มีพลังงานความเป็นผู้ชาย เยอะนะคะ ความเป็นผู้ชายก็คือความเป็นผู้นำอะ มีความเป็นผู้นำ มีความแข็งแรง แข็งแรงนี่ไม่ใช่เฉพาะร่างกายนะ แข็งแรงทางใจ ไม่หวั่นไหวง่ายเวลามีอะไรมากระทบ อะไรอย่างนี้ ใครมา เป่าหู ใครมายุแยงตะแคงรั่วอะไรเงี้ย ฟังแล้วก็ตั้งสติ มีหูเบา ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ต้อง ต้องขอพิสูจน์หน่อย แน่ ใครบอกทำอันนี้ดี ไหนลองสิ ไปลองดู ต้อง ต้องพิสูจน์ผ่านมือของตัวเองอะ ต้อง ต้องได้ลองนะคะ เป็นคนที่แบบถ้า ถ้าฝันจะทำอะไร อยากทำอะไรหรือ ไปได้ยินใครว่าดีแล้ว มันตรงจริตขึ้นมาเนี่ย จะต้องลอง แต่ความลองของคุณจะมีกาลเทศะประกอบอยู่ตรงนั้นเสมอนะคะ คุณจะไม่ท้าทายอำนาจระบบใดๆเลยนะ ต่อให้ตัวเองเก่งแค่ไหนเนี่ย ไม่เคยเอาความเก่งของตัวเองมางัดใครมาข่มใครมาทำให้ใครเสียอกเสียใจ อันนั้นไม่ใช่ เป้าหมายไม่ใช่ความมุ่งหวังของคุณมาตั้งแต่ต้น คุณแค่ keep standard ของตัวเองให้มันอยู่สูงๆเอาไว้เฉยๆ อยากรู้ว่าขีดจำกัดของตัวเองมันไปได้แค่ไหน ก็เลยเทสมันอยู่เรื่อยๆ แต่เป็นคนที่ให้ความเคารพนะ ให้ความเคารพครูบาอาจารย์ ให้ความเคารพคนที่เคยช่วยเหลืออุปการะดูแลใดๆก็ตาม ผู้ที่อยู่สูงเบื้องบน ฐานะเท่ากันฐานะต่ำกว่า คุณล้วนแล้วแต่ให้ความเคารพทั้งหมด บางทีเคารพจนเก่งเด้ <laughs> เก่งไปหมดจะทำอะไรแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่แบบมัวแต่ อืม คอยที่จะแบบประคับประคอง อารมณ์ สิ่งแวดล้อม บางทีก็จะออกแนวแบบ control เขาเรียกเขาเรียก control freaker หรือเปล่า control freak หรอ อะไรประมาณนี้ พวกที่แบบ ชอบ control จ๋าๆเนาะ คุณดูจะเป็นคนตึงๆนะ ตึง ตึงเนี่ย ถ้าคนที่เขาไม่มีระเบียบวินัยในชีวิตของตัวเอง เขาจะรู้สึกแบบนั้น แต่ถ้าคุณไปเจอคนที่ vibe เดียวกันอะ พวกที่มันแบบ บ้าบิ่นเหมือนกันอะ อื้อหือ ทำงานทีคือแบบทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอะ คุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองแปลกแยกเลย แต่ถ้าไปอยู่ในกลุ่มที่เลาะแหละหยิบโยง ทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ย คุณก็จะดูแข็งๆไปสำหรับเขาสักหน่อยหรือดูดูออกจะ มากไป สักนิดนึง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลมันมีเบื้องหลังอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะ อันนึงที่รู้สึกได้เลยคือคุณ พยายามทำสิ่งที่ยากให้ได้ก่อน พยายามข้ามภูเขาข้ามอุปสรรคให้ให้มันผ่านให้มันลุล่วง จะด้วยวิธีการอะไรก็เดี๋ยวค่อยๆ หาวิธีการกัน มีความทันสมัยในเรื่องระบบการศึกษามากนะ ชอบติดตามอะไรมาใหม่เนี่ย ตัวไหนมาใหม่ เอ ไอ มา มันทำอะไรได้บ้างนู่นนี่นั่น สนุกนะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับ เทคโนโลยีวิวัฒนาการ education อะไรประมาณนี้ สนใจอยากเรียนรู้ทุกเรื่องแหละ คนจะชอบคุยกับคุณนะ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนอยากรู้ว่าเหมือนเด็กน้อยอ่ะ คุยแล้วแบบ อืม ต่อปากต่อคำ แต่คือแบบไม่ใช่ว่าไปเถียงนะ แต่แลดูแบบ คือไม่ได้ไปคุยกับคนที่แบบไม่มีความรู้อะไรเลย ต่อ topic ไม่ได้ ต่อคำพูดไม่ได้ บางทีก็จะน่าเบื่อนิดนึงใช่ไหม แต่กับคุณเนี่ย โอ๊ย มีตอบโต้ มีถามกลับ มีปรัชญานู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้ มันก็จะเป็น ความสนุกสนานในการเม้าท์มอย ด้วยกัน แต่คนจะดูค่อนข้างเกรงเกรงคุณนิดนึงเนาะ ด้วย สิ่งที่คุณสะสมมาทั้งหลายแหละ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องง้อใคร ฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะไม่ฟังนะ ฟัง อยู่สูงแค่ไหนก็ยังฟัง ยัง ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนติดดิน อยู่ บอกแล้วว่าเก่งแค่ไหนก็ไม่ ไม่ ไม่คิดฟาดฟันใคร คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายอะไรหลากหลายในชีวิตเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่อง ความ ความที่คุณเรียบง่ายอ่ะ ไม่หวือหวาอะไรมากมายนักอะ ก็จะไม่ค่อย ดูลักษณะว่าเหมือนถ้ารวยหรือว่าสวยหรือว่าเก่งอะไรเงี้ย จะไม่ ไม่โอ้อวด ไม่ติดบ้ายอด้วย ไม่ใช่ว่าใครมายอคุณแล้วคุณจะเหลิงอะไรอย่างนี้นะ ค่อนข้าง ค่อนข้างติดดิน มีความอ่อนหวานอยู่ในตัวเยอะ จริงๆคุณนะฉลาดในการใช้ชีวิตนะ ทำให้บางทีบางครั้งอะหลายอย่างได้มาโดยที่คุณไม่ต้องลงแรงอะ เหมือน เหมือน เป็นคนที่น่ารักโดยนิสัยโดยสันดานอยู่แล้ว ใช้คำว่าสันดานเลย <laughs> แรงไปไหมเนี่ย คือแบบเนื้อนาบุญตัวตน เออ ทำอะไรทำนองนี้ มัน มันมีความน่ารักอยู่ในตัว ผู้คนจะเอ็นดูคุณง่าย แล้วอย่างที่บอกมัน มีความหลากหลายอะ คนทั้งจะแบบทั้งเกรงใจทั้งรักทั้งเอ็นดู คือถ้า ยกตัวอย่างถ้าแบบชัดๆอะ อารมณ์ที่เหมือนเราเจอนักร้องที่เขา entertain เอฟ ซี ดีอะ เออ feel นั้นน่ะ มันจะเป็น feel ที่แบบเราเห็นใครสักคน เออ เขาเก่งเนาะ แต่เขาไม่ถือตัวนะ แล้วเขาก็แบบ entertain เราดีมากเลย เขาใส่ใจ เอฟ ซี เขาเก็บรายละเอียดดี เขาให้ความสุขกับผู้คนอะ คุณจะเป็น type แบบนั้นน่ะ จะเป็นคนที่มีอะไร ลักษณะแบบนั้น เราสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความรักเนี่ย เยอะมากๆนะ อาจจะมาตั้งแต่ชาติภพปางก่อนเลยก็ได้ คือเป็นคนที่มีบริวารติดตัวมา มีมีบริวาร มีคนคอยดูแล มีคนรักใคร่ ไปอยู่ตรงไหนไปทำงานเนี่ย มีคนช่วยเหลือ มีคนสนับสนุน อาจจะไม่ได้มาเป็นแก๊งเป็นก้อนนะ หรือบางบางคนอาจจะได้เป็นลักษณะเป็น relationship เป็น partner ไปเลย หรือว่าบางคนจะมาในรูปแบบของครูบาอาจารย์ เพื่อนร่วมงาน แมว <laughs> ได้ไหม สัตว์เลี้ยง อะไรทำนองเนี้ย เราจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจเรามีความสุข แต่ว่าที่คุณได้กลับอะ เพราะคุณเคยให้มาก่อนนะ มันเป็นรางวัลที่คุณได้กลับมาในชีวิตนะ ผู้คนรักคุณเยอะมากกว่าที่คุณคิดนะ รู้สึกว่าบางทีคุณจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่า หรือเขาจะไม่ชอบเราวะ อะไรทำนองนี้คิดเยอะ <laughs> คิดเยอะ คือบางทีคนจะแบบ อืม treat คุณไม่เหมือนคนอื่นอะ อย่างเจ้านายเงี้ย เขารู้ว่าคุณเก่ง เขาก็จะให้งานยาก คุณบอก โอ้โห ทำไมฉันได้งานยากกว่าคนอื่นวะ อะไรทำนองเนี้ย แต่คือเขารู้ว่า หืม อย่างคนนี้ให้งานธรรมดาไป แป๊บเดียวก็เสร็จ ส่งงานยากไปดีกว่า หรือว่า อู้ คนนี้นี่ลูกค้า วี วี ไอ พี จัดการยากต้องส่งคุณไป คุณจะเอาแล้ว <laughs> หวยออกที่เราอีกแล้ว อะไรทำนองนี้ มันก็จะเป็นการคัดสรรอะไรที่ ที่มันมาจากความเอ็นดูอะ ดู ดูจะเป็นแบบนั้น ต่อให้ชีวิตคุณจะไปลำบากตรงไหนใดๆก็ตามนะ เอาตัวรอดได้ ได้แบบสบายอะ ชีวิตคุณเหมือนเหลือตลอด เป็นคนที่มีเหลือ อยู่ตรงไหนก็เหลือ มันมาจาก มันมาจากใจของคุณด้วยเนาะ เป็นคนที่เติมเต็มใจให้ตัวเองมาตั้งแต่ต้นอะ ตั้งถ้าตั้งแต่เล็กมาเลยก็โหตั้งใจเรียน หรือว่าพยายามศึกษาหาความรู้ เก่งในอาชีพการงาน คือแบบลงทุนกับตัวเองก่อนอะ แล้วลงทุนหนักมากด้วย แบบหนักอะ หนักจนมันเหมือนกับ จะยกตัวอย่างอะไร เหมือนต้นไม้ไหม ต้นไม้ที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆอะ ต้นไม้ที่มันรากแข็งแรง กิ่งแข็งแรง ผลผลิตเยอะแยะมากมายอะ มันก็ดึงให้สิงสาราสัตว์อยากเข้ามาอยู่ใต้ร่มโพธิ์ร่มไทรอยู่อาศัยใช่ไหม เป็นฟีลแบบนั้นนะ เป็นพลังงานที่ดี เป็น energy ที่ดี อยู่ใกล้แล้วมีความสุข อยู่ใกล้แล้วโลกอบอุ่นสงบไปด้วย ถ้ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ย สัตว์เลี้ยงจะรักคุณอยู่นะ <laughs> จะไม่ได้แบบเจอแบบเจอสวบเจออะไรอย่างนี้เนาะ มีพลังงานแห่งความรักที่ดีทำให้สิ่งที่อยู่ใกล้ชิดเขาเมตตาเอ็นดู มองเห็นสัมผัสถึงความอบอุ่น เป็นคนที่มีหัวใจอบอุ่น เป็นคนที่ อยู่ตรงไหนก็มีความสุข อยู่ตรงไหนก็มีออร่ามีบารมีเป็นของตัวเอง แต่เราคิดว่าน่าจะมาจากการที่คุณเข้มงวดกับตัวเองนั่นแหละ คือคนที่ทำ สม่ำเสมอ อัปเดตเวอร์ชั่นของตัวเองมาตลอดมาเป็นระยะเวลาขนาดเนี้ย ไม่ต้องเอามากอะเหมือนเหมือนเราดู พวกศิลปินที่เขาเดบิวต์หนักๆใช่ปะเขาทำงานกันมากี่ปีอะกว่าจะได้เป็นศิลปินอะเจ็ดปีสิบปีสิบสี่ปีแล้วไม่แน่ใจว่ามันกี่ปีเนาะ คือกว่าจะ ผ่านกระบวนการอะไรต่างๆ แล้วมันก็สดใสอะมันเหมือนเพชรใช่ไหมเพชรที่มันถูกเจียระไนแล้วมันงดงามมาวิบวับวิบวับใครเห็นก็จะแบบเพลินตาเพลินใจอยากได้มาครอบครองอยากอยู่ใกล้ๆ ทำนองนั้นเลย เป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่สมบูรณ์อยู่ในตัวเอง สมบูรณ์มาก สมบูรณ์มากมีมากมีเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดจน เอ่อเขาอยากเขาอยากมาจอยด้วยเขาอยากมาแบ่งปันความสุขด้วยอยากมาแชร์ด้วยนะยิ่งคุณแปลกไหมเราบางทีเราจะนึกว่าเอ๊ะถ้าเรามีมันจะมีคนจะอยากมาขโมยมาตักตวงหรือเปล่า แต่เรามองว่าของคุณมันเป็นรุ่นแบบ unlimited อะรุ่น rare รุ่นที่ ผลิตมาน้อย รุ่นที่ เอ่อสิ่งที่คุณมีดีๆในตัวมันงอกขึ้นได้ด้วยนะได้เรื่อยๆด้วยอืม ฉะนั้นถ้ามันจะมีสักแวบสักช่วงของชีวิตที่โดนขโมยไปบ้างโดนแกล้งบ้างเนี่ย ก็เท่านั้นน่ะ เหมือนตัวอะไรนะที่เราเคยเรียนนะถ้าเราบอกชื่อผิดขออภัยนะ ไอตัวที่มันแบบว่าเรา อะไรอะอะมีบ้าหรือว่าตัวอะไรหรือเปล่าที่ที่เราตัดหัวตัดแขนตัดขามันก็งอกได้อะ <laughs> เปรียบเทียบประหลาดปะแต่มันมันให้ feel แบบนั้นอะให้ feel แบบ จะลิดรอนอะไรจากคุณก็ดูจะไม่มีทางเอาซะเลย คืออย่าไปสู้ให้เสียเวลาอะไรสู้รบปรบมือคุณเป็นอะไรที่แบบว่าเหนื่อยหน่ายมากเพราะคุณจะสู้อยู่นั่นแหละไม่ไม่จบไม่เลิกลา จน อะไรก็ตามแต่ที่มันเข้ามาเผชิญในชีวิตคุณอะมันต้องลี้ภัยไปเองอะมันต้องแบบฮู้เหนื่อย ไปสู้กับคนอื่นดีกว่าสนุกกว่าสู้กับสู้กับคุณเนาะ เหมือน สู้ยังไงก็แพ้ ดูทาง แล้วว่าจะเหนื่อย มากกว่า คนก็จะไม่ค่อยยุ่งกับคน สักเท่าไหร่ หรือ แปลกเหมือนกันจะบอกแปลกก็ไม่ใช่ ทุกๆครั้งที่มันมีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ คุณจะได้ เอ่อ skill ใหม่งอกขึ้นมาอีก เห็นไหม ชีวิตคุณมันมีแต่งอกงอกเนาะ เรื่องดีๆงอกเข้ามา <laughs> มีแต่สิ่งที่เพิ่มเติมอยู่ในชีวิตของคุณ เป็นคนที่มีพลังงานที่ดี แต่พลังงานที่ดีมันมาจากการลงมือทำ เห็นไหม กลับไปอีกแล้ว กลับไปจุดเริ่มต้นที่ตัวคุณเองอีกแล้ว กลับไปสู่ความดีที่คู่ควร ที่คุณเพียรพยายามทำมาเนิ่นนาน ทำมาด้วยความตั้งใจ ทำมาด้วยรอยยิ้มและคราบน้ำตา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นผล ทำให้คนอื่นๆได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่านี่ไง ความพยายามไม่เคยทำร้ายใครมันเป็นแบบนี้แหละ หน้าตาเป็นแบบนี้ ความสุขเป็นแบบนี้ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ยิ่งผ่านเวลานานมากขึ้น มันจะมีความละมุนละม่อมกลมกล่อมไปเรื่อยๆนะ อายุเยอะขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะ คุณจะยิ่งเป็นร่มโพล่มไทรในชีวิตให้คนอื่นได้มากขึ้น เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้มาก แล้วก็เป็นที่รักในวงกว้างได้มากขึ้นไปอีก คุณจะได้อยู่ในที่ที่เขาให้เกียรติคุณน่ะ สะสมบุญไปจนถึงวันที่พลังงานมันมันมากพอประตูบุญทุกบานก็จะเปิดออก คุณก็จะได้รับของขวัญที่คู่ควรเป็นอย่างยิ่ง มันจะถึงเวลาที่จุดจุดหนึ่งคุณไม่ต้องอธิบายความเป็นตัวตนของคุณให้กับใคร ทุกคนจะรู้จากการกระทำของคุณเอง ไม่ต้องถามไม่ต้องเล่าแล้ว หรือว่าบางทีมันมันอาจจะกลายเป็นตำนานไปเลยก็ได้เนาะ ที่ใครคนหนึ่งสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมา แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จเจริญเติบโต ด้วยวิธีที่ มันอาจจะแบบดูหนักหนา แต่มันเป็นความยั่งยืน มันอาจจะไม่ใช่วิธีรวยลัด หรือว่าทำอะไรเทาๆที่แบบ ง่ายๆไวๆอ่ะ คุณไม่เลือกทางลัดชีวิตของคุณอ่ะ ไม่สนุก <laughs> แบบนี้แบบ challenge มากกว่าเนาะ อะไรที่มันยากๆเนี่ย อืม ชอบ <laughs> ไม่เชิงชอบแบบมันท้าทายดีเนาะ มัน มันทำให้เราเก่งดีอะ แล้วมันก็ทำให้คนเก่งจริงๆ มันจะกลายเป็นเกียรติยศชื่อเสียง มันจะ generate ความ มั่งคั่งเงินทอง ทรัพย์สิน ให้กับคุณใน ใน ในช่วงวัยที่เหมาะสมเนาะ จะบอกบั้นปลายมันก็แลฟังไกลๆไม่ถึงกับบั้นปลายหรอกถึงเวลาได้เอง บทจะรวยจะสำเร็จก็จะสำเร็จเลยฐานมันสร้างมานานมากแล้วไงมันสร้างมานานมาก เออนี้ได้ยินมาเรื่องนึงมันจะคล้ายๆแบบนี้เนาะต้นไผ่ใช่ไหมที่เขาบอกว่ามันโตเร็วอะแต่จริงๆมัน มันใช้เวลานานมากในการ เออเขาเรียกอะไรอะสร้างรากของมันอะ น่าจะเป็นเวลาหลายปีข้อมูลถ้าใครมีเราไม่ชัดยังไงขออภัยนะคะแต่ประมาณนี้คุณดูจะเป็นลักษณะมาสายนั้น มาทรงยั่งยืน ยั่งยืน แต่เราเอ็นดูความ คือเห็นจริงจังแบบนี้ตลกนะ ดูจะมีความมีความตลกมีความโก๊ะมีความคือมีคือตัวตนของคุณอะ มันมันมีความหลากหลายที่มันมันทำให้บางทีใครจะเกลียดเขาก็จะเกลียดไม่ลง <laughs> มันตลก คือแบบน่าเอ็นดู มันมีความน่ารักอะไรบางอย่างในตัวคุณที่ คือแบบ อืม ฉันจะเป็นคนเก่งยังไงฉันก็ไม่เคยทำร้ายใครอะไรแบบเนี้ยมันมีทรงความเป็นเป็นคนดีอะ ความพยายามความซื่อสัตย์ ที่ใครมองก็ต้องมองเห็นอะสัมผัสได้ ในท้ายที่สุดความเป็นตัวตนของคุณทุกๆอย่างอะพอ พอมันประสบความสำเร็จเปี้ยงเท่านั้นแหละ <laughs> คราวนี้ไม่ต้องตอบคำถามละ คือตอนยังไม่สำเร็จมัน เหนื่อยอธิบายเหมือนกันนะแต่พอสำเร็จแล้วบางทีไม่ต้องอธิบายเลย คุณจะพาตัวเองไปถึงจุดจุดนั้น ไปถึงจุดที่แบบทุกคนจะอ๋อเออ make sense อะไรทำนองเนี้ย ประมาณนั้นเขาจะเข้าใจว่าเออทำที่มาที่ไปทำไม ทำไมคุณถึงทำแบบนี้มีเหตุผลเพราะอะไร รางวัลมันโชว์แล้วไงรางวัลชื่อเสียงเกียรติยศมันโชว์มัน มันตะโกนมันตะโกนบอกคุณเองว่าความเป็นคุณภาพของคุณอะมันเป็นยังไงนะคะประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย